นับตั้งแต่แอนิเมชันแบบสากลเข้าถึงคนไทยเมื่อราวปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จนถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จากคนมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ก็ได้กลายเป็นสาระบันเทิง และก็ได้กลายเป็นเรื่องบันเทิงที่ผู้คนคุ้นเคยไปในที่สุด เหมือนอย่างช่วงปีนี้มีแอนิเมชันจำนวนมากออกฉายทั้งโรงหนังและทีวี ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหลังข่าวออกทางช่อง สาม หรือช่อง เจ็ด และการ์ตูนช่วงเย็นของทางช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า และแน่นอนว่าการ์ตูนเช้าทางทีวีช่องต่างๆ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ โดยเฉพาะทางช่อง เก้า แต่ว่าการ์ตูนในปัจจุบันนี้รายการการ์ตูนยังสามารถหาดูได้ง่ายขึ้นมากกว่าแต่ก่อน บางเรื่องนั้นก็ยังมีการฉายอยู่ ทั้งในลักษณะการกลับมาฉายใหม่ หรือการทำมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่อย่าง โดราเอมอน dragon ball เซนเซย่า sailor moon เอาละค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าการ์ตูนยุค เก้าสิบ ชื่อดังจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวความเป็นที่หนึ่งบวกกับสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวยืนหนึ่งจากพวกเรานะคะ อันดับหนึ่ง โดราเอมอน การ์ตูนในตำนานที่ครองใจทุกเพศทุกวัย เป็นเรื่องราวของหุ่นยนต์แมวสีฟ้าชื่อโดราเอมอน ซึ่งมาจากอนาคตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนวัยประถมชื่อโนบิตะ เด็กที่เรียนไม่เก่ง และมักถูกเพื่อนแกล้ง หรือหาเรื่องเดือดร้อนเอง ด้วยการใช้ของวิเศษต่างๆจากโลกอนาคต มาช่วยแก้ไขปัญหาพร้อมกับไอเดียของวิเศษสุดแปลก ที่ผู้เขียนได้สร้างสรรค์ขึ้น พร้อมสนุกสนานอบอุ่นหัวใจไปกับมิตรภาพของเพื่อนๆ อันดับสอง ชินจังจอมแก่น การ์ตูนญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยดูตั้งแต่เด็กจนโต หลายคนชอบดูในช่วงเวลารับประทานอาหาร หรือช่วงยามเวลาว่าง ด้วยความสนุกสนานตลกขบขันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเด็กอนุบาลจอมแก่นที่มีชื่อว่าโนฮาระชิโนสุเกะ ที่คอยสร้างเรื่องชวนปวดหัวให้กับครอบครัว กลุ่มเพื่อน สัตว์เลี้ยงที่เป็นน้องหมาสีขาว คุณครูและผู้คนรอบข้าง ซึ่งแฝงไปด้วยความฉลาดเกมโกง และแสบซนของชินจังนั่นเองค่ะ อันดับสาม sailor moon เป็นการ์ตูนที่ครองใจเด็กผู้หญิงมาทุกยุคทุกสมัย และยังเป็นต้นแบบของการ์ตูนสาวน้อยเวทมนต์ โดยแต่เดิม sailor moon มีเนื้อหาที่มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ภายหลังก็ได้ปรับให้เหมาะสมกับเด็กมากขึ้น มีจุดเด่นที่ตัวเอกอย่างซึคิโนะอุซางิ สาวน้อยที่สามารถแปลงร่างเป็นอัศวินเซเลอร์กระโปรงสั้น และต่อสู้กับเหล่าวายร้ายเพื่อรักษาความสงบสุข พร้อมกับคำพูดติดหูที่ได้ยินแล้วต้องนึกถึง sailor moon
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
อันดับสี่ dragon ball ถ้าหาก sailor moon เป็นการ์ตูนในดวงใจของเด็กผู้หญิงหลายคน dragon ball ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนในดวงใจของเด็กผู้ชายหลายคน ซึ่งมีท่าต่อสู้ชื่อ พลังคลื่นเต่า
นี่แกคิดจะใช้พลังสูงสุด ปล่อยพลังคลื่นเต่าเหรอ คลื่นอีกที
อยู่ในความทรงจำของใครหลายคน ความสนุกสนานของเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการผจญภัยฝึกวิชาของตัวเอกอย่างซุนโกคู เพื่อหา dragon ball ให้ครบเจ็ดลูก แล้วจะสามารถอัญเชิญเทพเจ้ามังกรออกมาเพื่อขอพรได้หนึ่งข้อ แต่ในระหว่างผจญภัยนี้ซุนโกคูต้องพบกับเจออุปสรรคการต่อสู้แย่งชิง dragon ball และต่อสู้กับตัวร้ายชื่อว่าจอมมารบูทำให้ตื่นตาตื่นใจไปกับฉากต่อสู้และเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นอันน่ารุ้นเหล่านี้ค่ะ อันดับห้า Slam Dunk ใครที่ชื่นชอบการ์ตูนญี่ปุ่นแนวกีฬา ก็ต้องเรื่อง Slam Dunk เลยค่ะ เป็นการ์ตูนในดวงใจอย่างแน่นอน เพราะเป็นการ์ตูนบาสเกตบอลสุดเท่แห่งยุค เก้าสิบ ว่าเลยก็ได้ ว่าด้วยเรื่องราวของซากุระงิทาคามิจิ เด็กหนุ่มนักเลงที่พยายามชนะใจหญิงสาวสุดสวยด้วยการเล่นบาสเกตบอล อีกทั้งยังมีศัตรูหัวใจที่เป็นอัจฉริยะด้านบาสเกตบอลอีกด้วย ทำให้ใครหลายคนลุ้นเอาใจช่วยพระเอกที่มีฝีมือการเล่นดีขึ้น และได้สมหวังในความรัก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า อันดับการ์ตูนที่เด็กยุค เก้าสิบ ต้องรู้จัก แล้วทุกคนนั้นชอบการ์ตูนเรื่องไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และวันนี้ยืนหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะ หากต้องการรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกที่ด้านข้างได้เลยนะคะ